ต้มปลานิลใส่ใบบักขามอ่อนจ้า อันดับแรกเนาะค่ะ เราก็เอาข่าตะไคร้ใบบักกูดจ้า แล้วก็ใบกะเพราเนาะ ลงไปต้มในน้ำเลยจ้า แล้วก็ตามด้วยบักเขือเทศจ้า ใบบักขามอ่อน แล้วก็บักพริกจ้า ต้มให้น้ำเดือดแบบนี้เลยจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะใส่ตอนปลานิลจ้า ใส่ลงไปแบบนี้เลย เราสิบ่คนเด้อจ้า เราใส่ลงไปแล้วเราสิปล่อยไว้เลยจนกว่าปลาเราสิสุกพู้นล่ะจ้า เราจั่งค่อยสิมาปรุงรสชาติเนาะ ในน้ำต้มเมื่อกี้เราก็ใส่เกลือลงไปแล้วเนาะจ้า แต่ว่าบ่ได้ถ่ายบ่ทันจ้า แล้วก็ตามด้วยน้ำบักขามเปียกจ้า ใส่ลงไปแล้วก็ผงชูรส ตามด้วยน้ำปลาจ้าพี่น้อง จากนั้นเราก็สิมาหั่นผักใส่ลงไปนำเนาะจ้า ก็มีต้นหอมแล้วก็ผักชีจีนจ้า หั่นแบบหั่นฝอยล่ะจ้าพี่น้อง แล้วก็ใส่ลงไปเลย นี่ เคล็ดลับของการใส่ส้มบักขามมื้อนี้ก็คือ ส้มแรกก็คือส้มใบบักขามอ่อนจ้า ส้มที่สองก็แม่นส้มบักขามเปียกเนาะ เรียบร้อยแล้ว มาจ้า มากินกับข้าวนำกันเด้อบัดนี้